วิ่งรูด8เหมือนอาจารย์แน่นอนสังเกตมาตลอดนะเอ๊ะมันทำไมสูตรชนกันตลอดตลอดตลอดเลยนะครับมีงวดเมื่อกี้ที่อาจารย์เอาคนละตัวนะครับอาจารย์เอาคนละตัวกับเขา นะเขาน่าจะเอา6แต่ว่าตัววินก็ตัว ของเราตัวเดียวกัน นะครับ เห็นแล้วเนาะ ต่อไปนะ ใครที่ยังไม่เห็นที่อาจารย์จุดธูปเมื่อคืนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะให้ดู อ่างน้ำมนต์นะอาจารย์ลงไปใน เพจออก ก่อนกฤษณี FC นะครับที่ไปทำบุญแล้วก็ทางหลวงพ่อก็ส่งไลน์ลงมาย้ำให้อีกทีนะครับส่ง ไลน์มาให้อีกที นะครับเดี๋ยวก็จะให้ทีละอย่างไปนะ ทุกคน อ่างน้ำมนต์นะใครยังไม่เห็นนะครับมันจะมีชนกับเลขล่างของอาจารย์นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ อ่างน้ำมนต์นะครับอ่างน้ำมนต์นะสังเกต อันนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ของอติสัมภทองวัดใหม่40,000นะครับวัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับก็ เนี่ยหลวงพ่อนะครับ พระประหลัด ยานเดชเนาะเนี่ย พัดจดของท่านของวัดใหม่40,000ก็อุตส่าห์ ส่งมาให้นะครับเป็นตัวนี้นะครับทุกคนสังเกต เนี่ย สังเกตนะมันชนกับเลขที่อาจารย์ฟันล่าง เห็นไหม ที่ใครที่เห็นอาจารย์ซื้อ lottery อันนี้นะครับเป็นอ่างน้ำมนต์อติสำเภาทองวัดใหม่40,000เดี๋ยวจะเทียบเคียงทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับ มักปอพี่น้องนะ เป๊ะนะครับ นะเป๊ะนะครับ มันเป๊ะแบบไหนนะครับที่อาจารย์ฟันรัฐบาลไทยนะคือน่าจะเป็นฟันล่างถูกไหมใครอยู่ในห้องไลน์อาจารย์ที่อาจารย์วงกลมให้ ตัวไหนน่าจะรู้นะครับที่อาจารย์วงให้อยู่ในโน้ตนะครับเนี่ยอันนี้คือฟันล่าง นะล่างเท่านั้นนะครับ ฟันล่าง นะทีละอย่าง และฟันบน นะคนละอย่างกันนะครับฟันบน ฟันบนนะครับยังไม่หลุดตั้งแต่ปีใหม่นะครับสำหรับสมาชิกที่จะเอาไปวิ่งนะครับวิ่งมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเราได้ตังค์นะครับ นะงวดที่แล้วนะครับฟันตัวนี้ นะงวดนี้นะครับแต่มันจะไม่เหมือนกับเลขที่อาจารย์ขอจากองค์ ท้าวเวสนะครับเดี๋ยวไปไวนะครับเพราะว่าเป็นการทวน นะ อันนี้นะครับฟันบน นะครับ ถ้ามันยังเดินตัวนะครับงวดเมื่อกี้ศูนย์มันมาหลักสิบก็มาตรงตามตัวตรงเลยเจาะก็ตรงนะ แต่งวดนี้ไม่รู้จะไปหลักไหนนะครับถ้ามันเดินหลักสิบเหมือนเดิมก็ หนีบลอดเท่าพี่น้องนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะค่อยให้ดู3ตัวนะเมื่อคืนนะครับที่ทำพิธีขอ องค์ปู่ท้าวเวสนะครับนะตัวนี้ ขอไปไว้ นะครับตัวนี้พี่น้องนะที่ไล่สดทำพิธี เป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้นะครับก็คือเมื่อคืนนี้แหละนะครับ มักบอพี่น้อง ถามว่าอาจารย์ชอบไหมไม่มีเลขอาจารย์สักตัวนะครับภายใน3ตัวเนี่ย ไม่มีเลขเด่นถามว่า หลักหน่วยมีนะครับหลักหน่วยมีนะหลักหน่วยเข้าอยู่ แต่ไม่มีศูนย์การไลฟ์เนี่ยนะไม่เกิน5นาทีก็จะสุดแล้วก็จะปิดลิงก์ทันที ตอนนี้น่าจะ 12:50 อีก10นาทีก็เข้างานกันแล้วนะครับนะคนเข้างานกันแล้ว อ่ะ ส่วนนอยลาวไม่ให้นะครับให้ไปแล้วนะ แล้วก็รอลงอย่างเดียวก็คือช่วงเย็น บางคนก็ว่ายังไม่เห็นอีกอ้าว อันนี้ล่างนะ ล่างนะครับฟัน8 lottery อาจารย์ก็โชว์ให้แล้ววันนี้ไม่โชว์นะครับตามนี้ นะให้เวลา1นาทีแต่ละตัวเอาล่างนะใครที่ถามว่าขอดูล่างอีก ต่อไปบน นะ2นะอันนี้มันยังไม่ชัดใช่ไหมครับจะเหลือชุด3ตัวก็คือเลขท้ายเลข3ตัวและหลักร้อย นะครับต่อไปก็คือชุดรวยนะครับไปเร็วนะครับไปเร็ว ทันนะ ครับเน้นอยู่ ตามนี้นะครับคือเลขท้ายเลข3ตัว หลักร้อยตัวเดียวก็คือ7นะครับหลักร้อยคือ7นะเน้นก็คือตามนี้แหละนะครับจะไม่พูดนะดูเลขตัวเน้นเรา ก็คือเลขท้ายเลข3ตัว โอเคเนาะพี่น้อง ก็น่าจะเปิดแทงไปหมดแล้วออนไลน์ก็ไปลองไปหาดูพอแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> พอไปแล้วนะครับ สำหรับห้องไลน์เดี๋ยวขอปิดลิงก์นะครับ นะคงจะ ประมาณนี้แหละลองเอาไป ดูนะห้องไลน์ก็ได้เข้าไปแล้ว นะครับเดี๋ยวขอปิดลิงก์ออกนะยังเข้ามาอีกอยู่เดี๋ยวขอยกเลิกลิงก์ก่อน เห็นกันแล้วเนาะทุกคนเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวขอลบ โอเคลบลิงก์แล้วนะครับน่าจะพอแล้วล่ะให้โอกาสมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ เราไม่ได้ติดหนี้กันแล้วเนาะทีนี้ <laughs> ก็เหลือชุดบางคนอยากได้ชุดหนึ่งก็ถามอีกชุดหนึ่งก็คือชุดใบฟ้านะอาจารย์แยกให้ชัดเจนแต่ใบฟ้าก็คือเอารวมกันบนล่าง นะครับคุณเห็นตัวนี้แล้วไม่ต้องไปถามเพราะตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ3ตัวตัวเดียวกันแต่ อาจจะเป็นล่างที่อาจารย์เน้นเท่านั้นนะที่เอามาใส่ใบฟ้า นะครับใครอยู่ในห้อง ไลน์แล้วก็เข้าไปในโน้ตนะครับว่าอาจารย์วงให้ตัวไหน นั่นก็คือล่างแล้วก็บนนะอาจารย์ดูตัวไหนก็ตัวเดียวกันแล้วก็มารวมอยู่ใบฟ้าเท่านั้นเองแต่ใบฟ้าคนไม่รู้ก็รอข้างนอกอีกสัก ประมาณวันศุกร์เพราะว่าหวยออกวันเสาร์นะประมาณนั้นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนเพราะว่า ทุกคนเข้างาน <laughs> นะครับเข้างานอาจจะไม่สะดวกก็เอามา ให้นะครับทุกคนก็โชคดีนะครับไม่ได้ให้อีกนะครับช่วงเย็น นะก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ